สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแปมลำเพลิน Official ค่ะ เต้ยลากันค่ะเต้ยลากันค่ะ หนาวเย็นๆค่ะพี่น้อง วันนี้หนาวเย็นๆค่ะ
เย็นมากเลย
โอ้เย็นมาก โอ้โห อีหยังนี่ มัน โอ้ย บรรยากาศค่ะพี่น้อง เบิ่งวันนี้เป็นมือแห่งการน้ำหาคนค่ะ น้ำหนึ่ง
ท่านพ่ออย่างนี้ ท่านพ่ออย่างนี้
แม่แก้มบ่ไปบ่ประสบบ่พอแล้วจ้ะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วต้องมาขึ้นแล้ว
เอาบ่
มาเช่า
เย็บไปบ่พอแม่แก้มจักเทีย เอาไหมพ่อโจกับเฝ้าพ่อโจกับเฝ้าเอ้ยกับเฝ้าพ่อจ๋าทุกท่านมีไม้จ่าแลนเลยเลย
คิดว่าหันนี่ตั้งแต่6 โมงแรกผมว่าได้ แล้วว่าหัน
เวลามาตรงกันพี่น้อง ร้านคนยังหลายอยู่ค่ะพี่น้อง อุ้งอิงมือขึ้นนี่ไหนบ่ไม่คืน คนเต็มหมากหลัก บ่มีคืนเลยเมื่อคืนนี่ น้ำใหญ่คืนไม่มีบริการ
แมนคือกันหายเลย
แมนหายไปเลย
หายเลยคือ
ไม่มีขึ้นสักคนเพราะว่าคนเยอะมาก
คลิปว่าถ่ายไปสองสามคลิปนี่คือต้องว่าไหนจะคลิป เอายามเศร้า ว่าได้เฮ็ดอนาจารเด้
ไปกันค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาหันต่อคลิปค่ะต่อคลิป ลืมข้าวตัว
มันเป็นจังไดก็บ่เนี่ยสเนป มันหนาวโพดบ่หรือมันอีหยังจังได
ดีเนาะมื้อนี้
บ่ว่า
ลำเรื่องนี่ม่วนม่วนคนมักมัก มื้อแรกก็ต้องลำเรื่องนี้อีกเด้
เนาะ
เนาะ
แม่นมันเป็นม่วนๆแหม
แต่มันหนาวโพดบ่เดี๋ยวหาตะเวนบ่ทันได้ขึ้น
บ่ขึ้นแล้วพูด
ตะเวน
พี่มันคือทางผิดตัวพี่ บุญเลี้ยงไม่ไหวอยู่
มันลงมาพูดจังไดจังพูดที่แรกมันเตยไล่อยู่
ประเทศจีนตะเวนขึ้นทางไหนประเทศจีน
ซุมใดดังไฟอยู่ทางนี้มันดังคักดังแน่แต่มัน
ประเทศจีน
ประเทศจีนตะเวนขึ้นทางไหน
จักเด้อน่ะนี่แต่ไทยก็จะขึ้นแล้วจังว่าทางใด
จะอยู่เมียงใดกับพี่ก็ถามเธอ
หลงทิศหลงทางหลงทาง
จะอยู่ประเทศอินเดียติ
อันนี้แขก
แขกบ่
งาน
โอ้ย
แขกแต่ว่าหันมาอยู่ไทยโดน
โอ้
ว่ามันอันเตยไล่อยู่ มันใดดังไฟมันก็ดังคักดัง
ผู้ใดมะนาวกับหมูกระบวกแท้ผู้ใดมะนาวกับหมูกระบวกแท้
พระเอกวัดที่ว่าโดนพระ
ไม่เอสีตอนนั้น
อุ้ย
อย่าไปทำเขานะ
มันตีนักข่าวสาวในเราอีก
เอานะคะโอ้ย I'm sorry นะคะสาวอดอัวแห้ง
ไอ้ลูก
เกิบค่ะเพื่อนเอาเกิบมาฝาก
Happy birthday เหรอ
พี่เกิดวันนี้เหรอ
ใช่
บ่เสือบ่อีหลี
ไม่มี
เกิดอะไร
ก็ไงเกิดจะตื่นก็ตื่นขึ้นมาก็เกิด
สวัสดีปีใหม่
โอ้สวัสดีปีใหม่ลูก
คุณกีฬาค่ะ ไม่มีอะไรเยอะ กินเยอะๆ จะได้อ้วนๆเหมือนหนู
ขนมสด เปี๊ยะไส้เค็ม
ขนมเปี๊ยะต่อ
ขนมเปี๊ยะไส้เค็ม
วันนี้เป็นวันแจกขนมอนุหน้ามาไม่แก้มมาบอกกันค่ะมัน เหลือ หลายๆผู้หลายๆคนค่ะพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นแม่แก้ม ขาดแม่แก้มนะคะ หนูน้ำแจกว่าสันบ่พอแม่แก้มพ่อหนูเป็นจังไหนไปเบิ่งแล้วสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้า ขอบคุณค่ะ ป้า
ฝากให้ผู้ใหญ่การชัยด้วย
โอเคค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ อีพ่อ อีพ่อมาเอาเงินพ่อพ่อพ่อมาเอาเงินเร็วๆนี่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 เร็วๆมาเอาเงินเพิ่นเอามาแจก เอาแล้วเขาก็ตื่นต่อ โอ้ย นอนหลับไปได้เงินเหมือนนอนตื่นก็ได้เงินเนาะบัดนี้เนาะ เอาขนมมาลอยบ้างไหมกับปูเลี้ยง โอ้ ขอบคุณค่ะ
อาค่าอาบน้ำใช่ไหม โอ้ยนางเอกกู
จ้างอาบน้ำก็มันหนาวมื้อนี้เส้นไปก่อนได้ยังไง
เป็นหน่วยกันเดี๋ยวอาบน้ำสวย
อะไรคะ อะไรคะ นี่พี่สะพุยตายแล้วผัวเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ ไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้ ตะเว้นคืนแล้วเด้อตะเว้นคืนแล้ว ตะเว้นคืนทางพุ่นมา เอาลูกผู้ใดลูกผู้ใดนี่ โอ้ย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  ต้นน้ำลูกเธอมันก็ดื้อแท้ เล่นกุนกินกุนกินกูนึกว่าหนู
นี่มานะ
บรรยากาศครับพี่น้องค่ะ
ที่นักสมาเจ้าหรอ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยหอมแก้มมีไหมหอมแก้มเลยเอ้ยหอมแก้มมีเลย เอ้ยหอมแก้มเลยเอ้ยหอมแก้ม
แก้มผู้สาว
เอ้ย หอมแก้มก็เป็นหอมแก้มก็เป็น
ไปเก็บของก่อน
เอาไปเปลี่ยนชุดก่อนพ่อสิได้ค่ะพี่น้องค่ะ พ่อสิให้ไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ เบิ่งหน้าตาตอนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอีกแค่สองคลิปกันก็จะไปแล้วต่างกล่องเราหนูฟังนี้จากเราแล้ว เราต่างกล่องแล้วพี่น้อง ลำไม่อยากอาบน้ำยังมือเศร้ามันหนาว โอ้ย ว่าไงครับพี่แฝด
83
ยืนเรียงกันประสัน พี่น้องค่ะ 83
ต้องท่อง ต้องท่องเคล็ดลับป๋อมแปมป๋อมแปมแล้วไหมเนี่ย
โอ้ย
คนจะได้ติดตาม
โอ้ย ไลฟ์ไลฟ์เลยบ่อย
เมื่อวานได้อยู่นะ2,000
เออดีไลฟ์เลยไลฟ์เลย
ฝากกับน้องป๋อมแปมด้วยนะคะเพชรพลอยสาวน้อยเสด็จแบนนะคะ
ครับผม เพชรพลอยสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องค่ะ ไปน้ำกันค่ะพี่น้อง ไอ้เจ้าพ่อถอดหัวเลยติ โอ้ย ว่าเจ้าคือบ่บอกแล้วเนี่ย นี่แม่แล้วบ่ถอดหัว แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ9วัน9คืนราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับโคเวอร์ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่วิศรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างในพี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ 190 บาทค่ะ
119 บา
199 บาท
ท หยอกหยอกราคา119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ129 บาท
129
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งนะเขายืนเมามาน้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่ 4 เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่26อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไหมน้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ